เท่าไหร่
Don't look at Murad.
โอเคสวย โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้องขึ้นอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Yena นะครับ Hospital Resident นะครับมาเป็นธีมคู่รักอันเดียวกับมูราที่เราเพิ่งรีวิวไปนะวันนี้เราจะรีวิว Yena กันนะครับก่อนอื่นมาดูวิธีการรับตัวของ Yena ก่อนดีกว่านะฮะครับซึ่งในกิจกรรมของ Yena เนี่ยเราก็จะทำการโจมตีมังกร Abyssal Dragon นะครับถ้าเราสามารถฆ่า Abyssal Dragon ได้นะครับจนเลือดหมดเนาะก็จะได้รับ skin Yena ไปนะฮะมันมีเล่นครั้งแรกฟรีแล้วก็เล่นเป็น10 ครั้งนะครับ239 คูปองเนาะไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะอันนี้เราพกมาเท่าไหร่ 1,500 นะครับนี่โดนไป30 หน่วยลองกด10 ครั้ง ปิ้วอ๋อคือมันจะสุ่มให้ออก KO เฮ้ยโดน500โอ้โห ไปครับไป239คูปอง เฮ้ยลดเทีย500เลยว่ะจุกๆนะครับจะไป239คูปองครั้งที่3ได้ไหมได้มั้ง เฮ้ยเรียบร้อย มาแล้ว
A rampaging android.
นี่
It's nothing special.
ครับก็โดยสรุปเนี่ย skin นี้ประมาณ700กว่าๆนะครับ700นิดๆนะครับมาครับไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่า มาฮะมาสู่การรีวิวกันต่อนี่ น้อง Yena ชมพูใช่ไหม อย่างเงี้ยดักก่อนดักพุ่มกัน พอมีแก๊ก โอ้โดนไปหนึ่งช็อต
Murad's research is not likely to fail.
เพื่อนผิดเลนเพื่อน เพื่อนผิดเลนหรือเปล่า พอเลนยังไม่โผล่ฮะ รับหนึ่งมาก่อนนะเผื่อมีไฟนะครับ
Words aren't needed to show the depth of one's feelings.
เนี่ยเวลาเล่นในฟอร์เรนเบิร์ดแค่นี้แล้วออกนะ <laughs> คือปล่อยเขาคือเขาเคลียร์คลิปก่อนก็ได้นะไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ละ ได้อยู่ <laughs> นาคอนนี่คือว่า มาย้ำให้ก่อนเลยนี่เล่นได้นะ ให้เขา เฮ้ยแล้วเอลสูอะไรเอลสูโรมเหรอ ฮัลโหล what ไฮโลไม่ใช่ เอลสูโรมเอลสู
Don't look at Murad like that.
ยูเลน
He's actually just a tease.
คืออะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว งงว่าเอลสูมาโผล่ตรงนี้ได้ไง ไม่เข้าเลนหรออะไร สู้ฟอร์เรนอย่างเดียวครับรอเขาลำอย่างเดียวนะ โอเค ออกเงี้ยออกนะครับ แต่ถ้าเขาอยากรำไปป้อมให้เขาก็ลองสู้ได้นะ ไม่แย่นะครับ
An ally has been defeated. Clean up the failures.
อัพหนึ่งนำเนาะยีน่า
Just a simple task.
เขาน่าจะรู้แล้วว่าเรารอแผนเดิม <laughs> เล่นวนๆไปกันครับดูเชิงกัน เล่น offlane ต้องเชิงนิดนึง โอ้
An ally has been defeated.
เขาเสียสปินนะอันนี้ อุ้ยเป็นรูปหัวใจด้วยวะไม่รูปหัวใจ
Murad?
พยาบาลผู้ผิด
Where has he run off to?
หัวใจ เฉย
An ally has been defeated.
แต่ดาบสวยนะเป็นสีชมพูเลย
An enemy has been defeated. Double kill. An
มันจะดูเสมอเสมอฮะ ต่อ โอ้โหตายเลย
Been defeated.
เพื่อนเก็บมันเพื่อน เอา
Is up to you.
เฮ้ยแบทแมนโอ้โหเจ๊งตายเลย อะไรซ่อม เราต้องเอาคืนฟอร์เรนให้ได้กัน
He's actually
สู้เลนยากนะเรา ดัน wave สู้ไป ก็เล่นออก damage เนาะ เราเดินก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
อ่านร้อน
Words aren't needed to show the depth of one's feelings.
เดี๋ยวดักสูงนะ
You have defeated an enemy.
โอเค ดันได้นะ
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
สวยโย สู้ฟอร์เรนไม่ได้เราเน้น teamfight
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อุ้ย หวาดเสียวหวาดเสียว
An enemy has been defeated. Clean up the failures. Just a simple task.
แต่ตายไปเนี่ย วาร์ปกัน กลัวแบทแมนมาดิไปอยู่กลาง รอดอยู่รอดอยู่โอเคป้อม บนแตกแล้วสับ
Where has he run off to?
เลนครับ เพราะว่าไม่มีอะไรก็ฟาร์มได้นะจริงๆ แบบว่าแบบนิดๆหน่อยๆไม่เสียป้อมไม่เสีย wave มากเงี้ย
Murad's research is not likely to fail.
ฟาร์มป่าบ้างก็ได้นะครับ บางครั้งกับ offlane เงินนำมันก็ดวลง่ายขึ้นไงนิดนึง หลักๆเราจะเน้นเป็นการดักซะมากกว่านะ ถ้าเขาเห็น vision เราอาจจะไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่
Don't look at Murad like that.
โอเคสวย
Has been destroyed.
เดี๋ยวเราไปดักนะครับเราดักเอา
An ally has been defeated.
ไม่ได้ฮะ ไม่เข้าด้วย โอ้แบทแมนมา โอ้โหรอดไปเนี่ย อุ้ยไม่รอดแล้ว Doyser ลาก่อนกดแปลงร่างไม่ทัน โอ้จะ โอ้เพื่อจะกดแปลงร่างกัน damage ครึ่งหนึ่งสักหน่อยเมื่อกี้เกือบสวยละเกือบ แต่ไม่สวย <laughs> ผู้เสียดายอ่ะเมื่อกี้กูดาวไม่ทันอ่ะเสี้ยววินาทีจริงๆจริงสมัยนี้ดอยไม่ค่อยแนะนำให้เล่น Yena tank เท่าไหร่นะคือออกมานิดๆหน่อยๆผสมผสมมากำลังดีนะครับแต่ไม่ต้องออกแบบ เยอะๆเหมือนเมื่อก่อนนะ สมัยนี้ดอยแนะนำให้แบบแรงๆนะครับล้วงแบบ ให้ล้วงแบบสะดุ้งนะ คือถ้าฟอร์เรนเขาไม่ได้ออกของ full tank ยังไงก็โดนเราชุดเดียวก็ครึ่งหลอดนะครับขั้นต่ำ ไปเดินหลุดมาเอาให้หมดนะฮะ นี่เขาก็รู้สิโอ้โหเต็มเลยแต่เป็นของเรานะ เห็นแล้ววะเนี่ย
Murad?
มีแท็บ
Where has he run off to?
การเงินเรานำ 3,000 ไปดูเพื่อนกัน เล่น Yena พยายามควบคุม map นะครับดักพุ่มอะไรยึดพุ่มให้ได้
Words aren't needed to show the depth of one's feelings.
ยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะ คือตัวเรามันจะดุเวลาเราแบบว่าทำให้พุ่มมันน่ากลัวได้ศัตรูไม่ค่อยกล้าเดินไปไหนอะไรเงี้ย รอโยสุเฮ้ย เรียบร้อย นั่นแหละประมาณนั้นคือพยายาม คุมคือตอนนี้จริงๆเราอาจจะเป็นคนต้องเป็นคนแยกดันนะแต่มีนาคอสเราให้นาคอสแยกเนาะคือถ้าปกติไม่ใช่ป่านาคอสเราอาจจะเป็นต้องเป็นคนแยกดันเองนะ อันนี้คือเราพยายามอยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบคุมเชิงให้หมดนะครับ ดันกลับมา
You have defeated an enemy.
ไม่ต้องออกกันเวทก็ได้ รัดมาขึ้นเป็นในนี่นะครับโอมิไอ้ดาบแดงนะ
Your team has destroyed a tower. Don't look at Murad. An ally has been defeated.
An ally has been defeated.
แบทแมนหายไปไหนมาแล้ว
An enemy has been defeated.
อ๋อดาร์กมา โอ้โหเจ็บปวด
Is marvelous and one worthy of study. Murad?
ไปอย่าไปดักเฮ้ยนะมี
Where has he run off to?
คนนาคอสเอลสุยนู่น โลให้แล้ว กันตามทันไหม ไม่ทันไม่เป็นไร
An ally has been defeated.
โอ้ อ๋อมีแท็บก็ว่าอยู่ไม่รู้มากจังอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหมีทุกที่เลยเดินเหยียบทุกแท็บ โอ้ เฮ้ยโดนดูด
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
แท็บเยอะจริงๆเลยเอลสุตัวนี้
Double kill.
เดี๋ยวเราต้องไปทำ wave ล่างนะครับ
Down.
เพราะถ้าเราไม่ทำ wave ล่างใช่ไหมเดี๋ยว wave ล่างดันเดี๋ยวเราต้องกลับไปกันอยู่ดีมันจะทำให้เราไม่สามารถได้ป้อมบนได้ต้องรีบทำ wave เนี้ยไวๆหน่อย ต้องพยายามให้เขาไปกันบนถ้าเขาไปกันบนทันนี่คือเราเสียเด็กฟรีไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เนี่ยไปละจริงตอนจังหวะนี้ต้องเป็นนาคอสขึ้นไปกันนะ เนี่ยต้องอย่าให้เอลสุได้ตีอย่างเงี้ยไม่ดี แต่ไม่รู้ทันป่ะนะ
An enemy has been defeated.
เอ๊ะ
An enemy has been defeated.
ได้อยู่
Ultimate.
โอเคเขาตายสี่นั่นน่ะ
Double kill.
จับแก๊กได้ปะ อย่าให้แก๊กไป
Murad's research is not likely to fail.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
น่าจะได้สองป้อมเลยนะเฮ้ยเอาจบเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ ง่ายๆก็ดีดีตอนแรกคิดว่าแบบเอลสูกับแก๊กเขาน่าจะกันป้อมได้นะอะไรเงี้ย ก็ตีจบเลยวะ โอเค
But seek suitability in a partner.
เนียนๆ ก็จะประมาณนี้กันสำหรับการรีวิวเนาะแต่ตอนนี้ดีนะเราแบบว่าเติมได้ทุกจุดเลยอะไรเงี้ยคือแบบถนัดเติม ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวยีน่าในวันนี้เนาะก็ถือเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากนะฮะมาธีมคู่รักนะครับคู่กับมูลาดนะฮะ ก็สำหรับ skin นี้ดอยเสียไปประมาณ750คูปองนะถ้าสำหรับคนที่อยากจะสุ่มก็ลองมาสุ่มกันได้นะประมาณนี้ส่วน meta นี้นะครับของยีน่านะก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะตัวที่มันแพ้ทางมากๆอย่างโอเมนก็หายจาก meta มันอาจจะยังไม่ค่อยชอบริโป้คิวกอเท่าไหร่ใน meta นะแต่ตัวอื่นน่ะใน meta มันค่อนข้างสู้ได้ดีนะบวกกับใน meta นี้เนี่ยมันมีเรื่องของวอร์ดมันหายไปนั่นทำให้ยีน่าเล่นง่ายมากขึ้น late game เก่งมากขึ้นนะครับการดักพุ่มการบุกป่าและยีน่าทำได้ดีเนาะก็ถ้าใครคิดว่าช่ำเนี่ยก็สามารถหยิบยีน่ามาเล่นกันได้นะครับประมาณนี้ ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน